น้ำท่วมข้าม อันนี้คือรอยนี่รอยขึ้นม้วนลงทะเลขึ้นลงทุกวัน น้ำขึ้นลงทุกวันแต่น้ำเกิดมันจะเยอะน้ำตายมันจะน้อย น้ำเกิดคือน้ำเยอะ
ตั้งแต่ช่วงเย็นก็ต้องเริ่มยกของขึ้นที่สูงไว้ก่อน เพราะเมื่อถึงตอนรุ่งเช้า น้ำทะเลจะหนุน ท่วมชุมชนประมงตำบลบางกระเจ้า จังหวัดสมุทรสาคร นี่คือธรรมชาติของชุมชนใกล้ทะเลครับ และส่งผลต่อวิถีการประมงชายฝั่งด้วย โดยเฉพาะเมื่อเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าน้ำเกิดน้ำตาย หากเป็นชาวประมง เรื่องน้ำเกิดน้ำตายต้องแม่นยำ การสังเกตธรรมชาติทำให้รู้ว่า น้ำตายเกิดช่วงวันขึ้น8ค่ำและวันแรม8ค่ำ ช่วงนี้น้ำจะขึ้นลงตามเวลาปกติ คือขึ้นสูงสุดช่วงเช้า เริ่มลดลงหลังเที่ยง และน้ำจะเริ่มขึ้นอีกครั้งช่วงเย็นเวียนไป ชาวประมงจะมีกิจวัตรตามเวลาคือ ช่วงเช้าน้ำเยอะออกเรือได้ แล้วกลับเข้าฝั่งอีกทีในช่วงเย็นที่น้ำเริ่มขึ้น แต่หากเป็นช่วงน้ำเกิด วันขึ้น15ค่ำและวันแรม15ค่ำ ต้องคำนวณให้ดี เพราะน้ำจะขึ้นลงอย่างรวดเร็ว ต้องออกเรือกันตั้งแต่เช้ามืด หากคำนวณผิด น้ำลงแล้วเรือติดเลน เป็นอันไม่ได้ออกทะเลครับ
ก็คือว่าน้ำเกิดก็คือว่าน้ำมันจะ เยอะ น้ำเยอะ น้ำตาย น้ำน้อย น้ำตายคือว่ามันจะลงน้อย ขึ้นน้อยช่วงน้ำเกิดถ้าไม่ได้ลมตะวันออกมามันหนุนไง ลมมันมาช่วยหนุนน้ำอ่ะแล้วทำให้น้ำเยอะเข้าไปอีก ทำให้น้ำขึ้นไปหน่อยเราสังเกตดูมันชอบมันเกิดพายุทีมันชอบมาตอนน้ำเกิดอ่ะ แต่ตอนน้ำตายไม่ค่อยมีอ่ะ พายุอะไรอ่ะ มันชอบเกิดน้ำเกิดเริ่มจะเกิดแล้วนั่นเริ่มมาแล้วพายุเริ่มมาแล้ว
น้ำเกิดน้ำตาย ยังส่งผลต่อการประมงชายฝั่งที่คนบางกระเจ้าทำมาหลายชั่วอายุคน นั่นคือการรุนเคย หรือการดักช้อนเคยด้วยอวนครับ ในช่วงน้ำเกิด น้ำทะเลจะหนุนเคยเข้ามาใกล้ชายฝั่งทำให้ชาวประมงไม่ต้องออกเรือไปไกล ก็สามารถรุนเคยได้ แต่ถ้าเป็นช่วงน้ำตาย ต้องออกเรือไปไกลกว่านั้น นี่จึงเป็นภูมิปัญญาชาวประมงจากการเฝ้าสังเกตธรรมชาติ และปฏิบัติมายาวนานจนกลายเป็นวิถีชีวิต
อันนี้คือตัวเคยนะครับ อันนี้ตัวเคย ตัวเคยมันเหมือนกุ้งไหม
เป็นช่วงจังหวะ
พี่
ถ้าวันไหนน้ำเกิดอ่ะน้ำมันจะขึ้นลงไว น้ำจะขอดไกล แล้วเวลามันขึ้นเยอะ น้ำจะลงไว แล้วเราต้องรีบออกก่อนเราต้องดูจังหวะเวลาเงี้ยให้มันแมทกันน้ำเกิดช่วงรุนเคยตรงนี้ก็รุนเคยกันอย่างเดียวนะ เฉพาะตรงนี้นะ เนี่ยรุนเคยกันอย่างเดียวมันก็ทำมาตั้งแต่ นานแล้วตั้งแต่ปู่ย่าตายายทำมาเกิดมาถึงก็รุนเคยเลย มีอาชีพนี้เลย
ทุกวันนี้บางกระเจ้ามีกะปิเป็นของขึ้นชื่อ ซึ่งเป็นผลมาจากภูมิปัญญาการทำประมงที่สั่งสมกันมาหลายรุ่น
เอาเลยครับยกขึ้นมาเลยครับ วิถีชีวิตชาวประมงนะครับผูกพันกับท้องทะเล พวกเขาเรียนรู้ที่จะใช้ประโยชน์จากธรรมชาติเหล่านี้นะครับ เป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ โอ้ได้เยอะเลยนะเนี่ย โอ้โหเต็มเลย เนี่ยฮะเอาไว้ทำกะปิทำเคยโอ้โห จงเจริญขันทอง ThaiPBS รายงาน โอ้เต็มเลย